ลองสัก1 เดือนที่จะเคลียร์กรรมตัวเองตลอดแล้วเราจะไม่อยากสร้างกรรมเลย นี่คือสิ่งที่ครูเคลียร์ ทุกคนคะ ถ้าคุณเคลียร์จิตได้ทุกวันคุณสามารถเบิกบุญเป็นทุกวัน บุญกับเงินเหมือนกัน ถ้าไม่หาเพิ่มแต่ไปเบิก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 หมด อันตรายนะการเบิกบุญน่ะ เรามักจะบอกว่าข้าพเจ้าขอเบิกบุญที่เคยสร้างไว้ดีแล้วในทุกภพทุกชาติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถูกต้องไหม แล้วก็ส่งให้ตืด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  ทุกคน บางคนไม่เหลือบุญให้เบิกแล้วนะ บางคนมีบุญอยู่2 สลึง แต่จะส่งให้คนอีกเป็น ล้านคนแต่เวลาไม่ได้หาเพิ่มเลย กูไม่เคยหาบุญเพิ่ม เขาชวนทำบุญเขาให้อนุโมทนาสาธุ เขาให้ไปทำบุญอะไรก็ไม่เชื่อไม่เอาไม่ไปไม่จริงไม่ใช่ ทำไมครูถึงบอกว่าเวลาครูทำอะไรอ่ะไม่ต้องนึกถึงเงิน คุณรีบอนุโมทนาสาธุทำไมครูกำไรเยอะมากเลยกำไรบุญกำไรบุญ ไม่ว่าครูจะเห็นใครทำบุญนะทุกคนครูนี่จะแบบโอ้ยอนุโมทนาสาธุเสมือนฉันได้ทำด้วยตัวเองขอส่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อนุโมทนาสาธุร่วมกับบุญของคนนี้ส่งให้แก่เทวดาประจำตัวข้าพเจ้านั้นสิ่งที่เราต้องให้เป็นสิ่งแรกคือเทพเทวดาประจำตัวเราเทพเทวดาทุกชั้นฟ้าชั้นภูมิ แล้วก็ไม่ต้องแบบว่า ทุกคนเราอะสร้างบุญกันทุกวันนั่นแหละอย่าไปคิดว่า ให้คนนั้นลืมให้คนนี้ให้คนนี้ลืมให้คนนั้นให้คนนั้นเสียดายคนนี้อย่านะเพราะอะไรบุญน่ะทำไป50 สตังค์ แต่ส่งบุญ100มันส่งไม่ได้มันส่งไม่ได้มันเป็นเสี้ยวเศษของบุญมันจึงไม่ทำให้บุญนั้นมีแรงแก่กล้าที่จะให้คุณอ่ะเบิกสิ่งที่ดีออกมาได้ เพราะฉะนั้นการทำบุญแต่ละครั้งจะส่งให้ใครต้องมีจิตน้อมเข้าไปเบิกเงินเหมือนกัน ทุกคนทำไมครูเบิกได้ คุณเราทำบุญมาหลายเรามีทรัพย์หลายภพหลายชาติชาตินี้เราจะเอาหินมาใช้เหรอ ข้าพเจ้าขอเบิกทรัพย์ที่ข้าพเจ้าเคยสร้างไว้ดีแล้วในทุกภพทุกชาติ ขอให้ทรัพย์นั้นจงปรากฏกับข้าพเจ้าเพื่อให้ข้าพเจ้าได้ทำบุญทำทานในชาตินี้ด้วยเถิดหินปรากฏค่ะ กระสาบเหรียญรูปรากฏค่ะ มาเต็มไปหมดเลยค่ะหินหลายสีค่ะมีครบทุกสีเลยขอแปลงทรัพย์ในอดีต มาเป็นทรัพย์ในปัจจุบันที่ใช้ได้จริงทำบุญได้จริงต่อบุญบารมีไปในทุกภพชาติได้จริงในชาตินี้ นั่นก็คือเป็นเงิน ของภพชาตินี้ คุณบางทีเขาไม่เข้าใจ โอ้โหเทแบบหลายภพหลายชาติเนาะ เอาแบงค์มาค่ะถือแบงค์พันมา คลี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือแบงค์พันของยุคนี้สมัยนี้ชาตินี้หนูอยากได้แบงค์แบบนี้ค่ะ 2,000 ล้านบาท หนูอยากได้แบบนี้นะคะมาให้หนูต่อยอดธุรกิจสร้างความดีสร้างบุญบารมีสร้างทรัพย์เพิ่มสร้าง 2,000 ล้านหมื่นล้านแสนล้าน แบงค์พันแบงค์500จริงๆนี่นะคะต้องแบบนี้ค่ะต้องแบงค์แบบนี้ค่ะมีเป็นปึกก็ปึกแบบนี้ค่ะปึกแบบนี้มาเลยล้านปึก10 ล้านปึก100 ล้านปึก คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย